This is probably the most organized train station I ever seen in my life. Look at it. Everyone is queuing up nicely. Only queues in here. See, guys, there's no gathering like next to the train, only queues, and it's all working so well.
ชาวต่างชาติอึ้งนะครับผม ในการมีระเบียบวินัยของคนไทยพี่น้อง แต่มนุษย์ถ้ำฝั่งลาวบางคนพี่น้องไม่ยอมรับความจริงนะครับ เขาบอกว่ามีด้วยเหรอครับผมเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้ว เขาไม่เคยเห็นคนไทยต่อแถว เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ บ่าวนุก็เหลืออดพี่น้องกับคนประเภทนี้นะครับผมนะ บอกว่าไม่เคยเห็นพี่น้อง น่าจะอยู่ในถ้ำนะครับนะ แต่หลายๆประเทศเขายอมรับพี่น้อง เขาชื่นชมเมืองไทยนะครับผม ว่าประเทศไทยนี่เป็นต้นตำรับในการมีระเบียบวินัยพี่น้องครับผม เห็นไหมครับ อย่างนี้ชาวต่างชาติยังอึ้งนะครับผม ว่าแบบนี้เขาเคยเห็นแต่ญี่ปุ่นนะครับ เขาเคยเห็นแต่ญี่ปุ่นเนาะที่มีมารยาทแบบนี้นะครับ แต่หลายๆประเทศที่เขาไปเขาไม่เคยเห็นนะครับ ชาวต่างชาติอึ้งครับพี่น้อง ที่คนไทยแบบรักษานะครับระเบียบวินัยแบบนี้ครับผม ความมีระเบียบวินัยนะครับผมเนาะ ให้ดูเลยว่า ถึงคนจะเยอะแค่ไหนพี่น้องนะครับ แต่คนไทยเขารักษาความมีระเบียบวินัยมากๆนะครับผม อันนี้โหนะครับ ดูเอาพี่น้องนะ ต่อแถวต่อคิวกันแบบเป็นระบบระเบียบพี่น้อง คนจะเยอะแค่ไหนเนาะ ก็ต้องเป็นระบบระเบียบนะครับ นี่ครับผม คือก็เห็นนะครับผม บ่าวนุแบบกล้าฟันธงเลยว่าเขาต่อแถวกันจริงๆนะครับผม เพราะว่าเห็นในวันเด็กเนาะ แดดร้อนมากๆพี่น้อง แต่วันนั้นนะคนยังต่อแถวกันเลยครับ วันนั้นแดดร้อนนะครับผม แต่เขาก็ยังรักษาความมีระเบียบวินัยพี่น้อง และเห็นแบบความปลูกฝังเนาะของคนในชาติของประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ชาวต่างชาติเขาก็ยังต่อนะครับผมนะ เพราะว่าระเบียบวินัยของประเทศไทยนะ นี่นะครับผม บรรยากาศภายในรถนะครับ รถ โอ้ ฝั่งนี้คนเยอะมากครับพี่น้องครับ เบิ่งๆครับผมนะ คนที่ไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าพี่น้อง เขาอยู่ไทยหลายปีแล้วนะครับ น่าจะอยู่ในถ้ำนะ บ่าวนุเชื่อว่าน่าจะอยู่ในถ้ำครับ เขาไม่เชื่อเลยว่ามีระเบียบวินัยจริงๆพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากเนาะ คนบ้านบ่าวนุเขาไม่ค่อยถือเรื่องมารยาท เรื่องแบบการต่อแถวนะครับ การต่อแถวต่อคิวนี่บางครั้งเขาบอกว่าเสียเวลาพี่น้อง ก็เหมือนคนต่างชาตินั่นแหละครับผม ที่เขามาเที่ยวไทยเนาะ ส่วนมากเขาบอกว่าการต่อแถวเนี่ยมันเป็นการเสียเวลานะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศไทยที่พี่น้อง อันนี้บ่าวนุชื่นชมแล้วชื่นชมอีกนะครับผม เพราะว่าเราได้เห็นจริงๆพี่น้อง และเห็นการปฏิบัติของคนไทยจริงๆเนาะ ก็รู้เลยว่าเขารักษาแบบนี้มาตั้งนานนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพี่น้องจะๆ เลยนะครับผม นี่พี่น้องครับ บรรยากาศนะ ถึงว่าคนจะเยอะพี่น้อง เห็นไหมครับผม นี่ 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 คนจะเยอะแค่ไหนนะครับผม คุณก็ต้องปฏิบัติ โอ้โห ครับผม โอ้โห คนเยอะมากพี่น้อง คนเยอะมาก
แต่ความจริงผมก็ลังเลจริงๆ นะว่าจะเอาเปิด
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แตกแถวไปแล้วพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะ ต่อแถวอีกรอบสองพี่น้อง นี่นะครับผมนะ เห็นไหมครับพี่น้องนะ อันนี้คือน่าจะไม่พอเนาะ เขาก็ต้องตั้งแถวใหม่กัน นี่แหละครับผม สิ่งที่มีระเบียบวินัยเนาะ สิ่งที่ดี บ่าวนุก็อยากนำเสนอนะครับผม เพื่อจะให้คนที่บ้านของบ่าวนุนะ ได้เห็นนะครับพี่น้องนะ ว่าฝั่งไทยเขาทำได้จริงนะครับผม เขาปฏิบัติกันจริงๆ นะ ไม่ใช่ว่าบ่าวนุมาถ่ายให้ดูแบบไม่มีข้อมูลเนาะ ไม่มีภาพให้เห็นนะครับ อันนี้คือให้เห็นจะๆ เลยนะครับพี่น้องนะ ถ้าเขาไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าไม่เชื่อนะครับผม เขาบอกว่าถ้าแน่จริงไปถ่ายให้ดูเลยนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับพี่น้องนะ อันนี้คือ คนจะเยอะพี่น้อง เขาก็ยังเป็นระบบระเบียบนะ อาจจะวุ่นวายช่วงออกจากรถนะครับ แต่หลังๆ มาก็คนก็เริ่มเข้าแถวกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศใน อันนี้เป็นสถานีขนาดใหญ่พี่น้องนะ อยู่แถวสยามนี่นะครับผม ดู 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 ฝั่งนี้จะเยอะนะครับผม ฝั่งนี้เพราะว่าคนน่าจะขากลับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ประมาณ 6 โมง คนก็เริ่มกลับแล้วครับผม มารยาททางสังคมที่ชาวต่างชาตินะครับ ยังยอมรับพี่น้องนะ ชาวต่างชาติยังอึ้งเลยนะครับผม แต่คนลาวบอกว่าไม่เคยเห็นพี่น้อง มนุษย์ถ้ำบางตัวเขาไม่เคยเห็นพี่น้องนะ ว่าประเทศไทยนี้เขาปฏิบัติกันมาตั้งนานแล้วนะครับ นี่พี่น้องครับผม ถ่ายให้เห็นจะๆ เลยนะครับผมนะ งานนี้ เขาถ้าบ่าวนุมาถ่ายพี่น้องนะครับ บ่าวนุก็จัดให้นะครับผม มาถ่ายให้เห็นจะๆ เลย เห็นไหมครับพี่น้องนะ เอาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับเห็นไหม คนก็ต้องเข้าแถวพี่น้องนะครับผมคุณจะมาก่อนหรือมาทีหลัง คุณก็ต้องไปตามระเบียบวินัยนะครับ อันนี้คือน่ายกย่องนะครับผมน่าชื่นชม นี่นะครับ ถ้ามันเต็มแถวเขาก็น่าจะตั้งแถวใหม่กัน ถึงคนจะเยอะพี่น้องนะครับแต่คุณก็ ต้องเป็นระบบระเบียบนะครับ นี่พี่น้องครับผม รถกำลังมานะตอนนี้ ประเทศที่เขามีวินัยนะครับพี่น้องนะประเทศที่เขาแบบเจริญแล้วเนาะ คือ ทำให้มันเป็นระบบระเบียบเลยนะครับ ถ้าบ้านมนุษย์เขายังอยู่ในถ้ำเนาะก็อยู่ในถ้ำต่อไปพี่น้องนะครับไม่ค่อยยอมรับความมีระเบียบวินัยนะครับผม เขาไม่ค่อยยอมรับเราพี่น้องนะความมีระเบียบวินัยแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับฝั่งนี้อีกพี่น้อง ฝั่งนี้รถมาเร็วเนาะ แต่ฝั่งนี้นะคนมาเยอะมากๆนะครับ พามาดูพี่น้องนะครับผมเนาะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์นี่นะครับผมมาบอกว่าไม่เชื่อนะครับ บ่าวนุก็ต้องได้มาไขพิสูจน์ให้เห็นนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าพวกเขาไม่ยอมรับความจริงบ่าวนุก็เหนื่อยแล้วครับผม ดูฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทุกคนก็ต้องได้เข้าแถวเข้าคิวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้องนะกำลังเริ่มต่อแล้ว กำลังเริ่มต่อแถวกันแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยวคนจะเยอะแค่ไหนพี่น้องนะครับ ถึงว่าคนจะเยอะพี่น้องนะหลายๆประเทศเนาะที่เข้ามาไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวต่างชาติพี่น้องนะครับคนเวียดนามคนจีนต่างๆนานานะถ้ามาเที่ยวแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติ ตามวินัยนะครับตามกฎระเบียบของประเทศไทยเนาะ เป็นการอยู่ร่วมกันพี่น้องนะครับเป็นการอยู่ร่วมกันของหลายๆประเทศนะครับที่เข้ามาไทยแล้วเนาะ ก็ต้องปฏิบัติตาม มารยาทพี่น้องของคนไทยนี่ครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เนาะเขาจะมาต่อแถวกันนะครับผม เราติดตามดูพี่น้องนะครับ ดูนะครับผมนะวุ่นวายนิดๆพี่น้องแต่ ถ้าเข้าแถวแล้วเป็นระเบียบมากครับผม นี่เริ่มมาแล้วครับผมคนเริ่มมาแล้ว รอบนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับผม บ่าวนุทำไมถึงชื่นชมประเทศไทยจังเลยพี่น้อง เพราะว่ามีหลายๆ อย่างที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกประทับใจนะครับผม ที่แบบประเทศไทยถึงว่าคนมาเที่ยวเยอะพี่น้องนะครับ คนจะเข้ามาเยอะเนาะ แต่เขาก็ยังรักษาเรื่องวินัยนะครับผม ให้คนทั้งโลกพี่น้องได้เห็นนะ ขนาดคนต่างชาติเขายังชื่นชมพี่น้องนะครับ งานนี้เราก็ต้องมาเห็นกับตานะครับผม ให้คนในถ้ำเขาได้เห็นนะครับพี่น้องนะ บ่าวนุก็นี่แหละครับผม ได้เห็นบรรยากาศด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะต่อแถวพี่น้องนะ บ่าวนุก็จะต่อแถวแล้ว ตอนนี้ผมลงมาจากรถแล้วนะครับนะ ดูครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศในสถานีนะครับผม ช่องนนทรีนะครับ โอ้โห นะครับผมนะ นี่นะครับผม มารยาททางสังคมของเมืองไทยนะครับผม เห็นแล้วชาวต่างชาติยังตะลึงพี่น้องนะครับผม บ่าวนุเองได้ปลูกฝังนะครับ หลายๆ อย่างที่อยู่เมืองไทยนะครับผมนะ ก็ได้เห็นแบบความมีระเบียบวินัยพี่น้องนะครับผม ของประเทศไทยนะครับ ถึงว่าคนจะเยอะแค่ไหนเนาะ หลายๆ ประเทศจะเยอะแค่ไหนนะครับ แต่คนไทยเขาก็รักษาระเบียบวินัยนะครับผม อย่างหลายๆ อย่างนะครับ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับพี่น้องครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง